อ่ะละอ่ะละอ่ะละ
ฮะ
เอาพูดเลย
อัดแบบ อันนี้คืออัดแบบ
ถ้าพูดอะไรให้พูด
พูดอะไรก็ได้
มันไม่มีสคริปต์ให้พูดเรื่องอะไรเรามันไม่มีหมักเต้นอะไรเนี่ยสวัสดีครับผมโลวิก
พูดอะไรก็พูดไปดี
เดี๋ยว
โลไนท์หัวหน้าหน่วยอัศวินสละอีเป็นพระ
สด
โวยวาย
อัศวินอีสานผมนั้นข้างสายตูด
กูบอกให้
เงียบ
เรื่องกูอะ
เรื่องตัวไหนมันมาโวยวายหน้าบ้านกู
รู้จักสโลแกนช่องกูไหม
กุย
รู้จักสโลแกนช่องกูไม่มีสคริปต์
กุย เคยหน้าเขาที่มันปลูกบ้านกูอีกเลย
รู้ไหมช่องกูไม่มีสคริปต์ช่องกูพูดสดๆทำสดๆเลยนี่ช่องกู
ตอกสดๆผีตอกสด
เอ้นอนเลย
เออกำลังเติม Robux เออกำลังเติม Robux เลยกำลังจะซื้อของเนอะซื้อ game pass เนี่ยนี่อยู่โดนเรียกมันอ่ะ
ๆเอาแม่ง
ไม่สนมาถ่ายคลิปกับกู มาถ่ายคลิปกับกูเดี๋ยวนี้
เออไม่รู้
มาถ่ายคลิปกับกูเดี๋ยวนี้เลยไม่สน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 ครับ
จะถือปืนตีเลยยิงถูกกรานแม่งหมด
จะชักจะทำอะไรก็ทำเลยเรื่องกูแล้วเรื่องมึงทำแต่ที่รู้อ่ะมึงต้องมาทำคอนเทนต์ให้กูก่อน ตัวคอนเทนต์เลยนะรู้เปล่า ตัวคอนเทนต์เลยนะเว้ย
เออโจ
ตัวคอนเทนต์ให้กูเลยนะนี่ตัวคอนเทนต์เลยนะเว้ย
กูเชื่อแต่ตอนนี้แบบ มันมาเล่นเกมมุกเกย์
เก๋แล้วเก๋ เก๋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 
เอาละครับเอาละครับ เอาละวันนี้พี่ซีดเบเกตนะครับ
เก๋เก๋
ไม่ใช่ คนละช่อง
สัตว์ไอ้เหี้ยพูดที่อะไรอ่ะพูดที่อะไร แล้วพี่ซีเบเกตนี่ นี่มะนาว มะนาวมะนาวไอ้มีคลิปให้ดูเว้ยมันเป็นคลิปที่ไอ้ไปตัดเว้ยไปเตะโตเว้ย
พี่เตโตดื่มเหล้ากระชาเมาเมาบ้องเมานู่น
นี่เดี๋ยวส่งให้ดูเดี๋ยวส่งให้ดูใน open chat ดีกว่า
ดูดยาไอ
นี่ส่งให้ดูใน open chat ดีกว่านี่
เป็นบ้าไปแล้วไอ้เหี้ยอันนี้อัดอยู่ปะเนี่ยกูจะเห็นเนี่ย
ทำสอง อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่
อัด
ได้ สองนาที
อัดตูดอัด
ไม่ใช่อัดตูดโอ้อัดตูดเหี้ยแล้วเก๋
อัดตูด
เก๋เลยนี่ ไป
อัดตูด
ไปนี่คลิปแรกเตโตเตโต of the day
เตโตออฟเดอะเดย์
ไปดูนะไปดูนะ
โอ้
กูอยากตาย
เดี๋ยวพาไปห้างแล้วแล้วก็อยู่ดีมีคนถือปืนยิงกราดหมด
มันเสียเวลา มันเสียเวลากูเฮ้ยเข้าใจไหมมันเข้าใจไหม 3 บวก 3เป็น4 4บวก4
เฮ้ยมาต่อยเพื่อนก่อน มาต่อยเพื่อน
เป็น8
เพื่อนก่อนใจเย็นอย่าโวยวายมาถ่ายเพื่อนก่อน มาถ่ายเพื่อน ไม่ไหนมาถ่าย
ถ่ายคอนเทนต์ก่อนถ่ายคอนเทนต์ก่อน
เราควรหาอะไรที่มันดีๆไม่ใช่ไอ้เม่นที่เหลืองตัวนี้อธิบายฟังโจ๊กเกอร์พูดแล้วก็หลายไอ้ไม่รู้ไอ้ที่ใช้ของเธอ จะส่งให้กีสีเทาเอาเป็นหนังขาย เอ้ยโซนิกโซนิกเดี๋ยวส่งบางอย่างให้ดูเอ็กแมนตอกโซนิกเนี่ยเดี๋ยวส่งให้ดูแป๊บหนึ่งนะขอหาก่อน
เอกแมนตกตรง โอ้
โจ๊กขี้โจ๊กหมาโจ๊ก
กูคิดชื่อคลิปออกแล้วเว้ยมึงมาถ่ายคอนเทนต์ให้พวกกูก่อน เดี๋ยวคิดชื่อออกแล้วถ่ายคอนเทนต์พวกกูก่อน อย่าเพิ่งไปไหน ไปต้องเติม Robux เว้ยมาถ่ายคอนเทนต์พวกกูก่อน เอาคำ โจ๊ก ตายไปแล้ว
ตายแล้วเขย่ามันเดียวเขาเขย่ามัน
จับ
เขย่าเขย่าไข่ จกไข่แล้วดึงมาแดก
เขย่า เขย่าเขย่า
ตอกเอาไข่โจ๊กเกอร์มาตอกแล้วก็ทอดไข่เจียวแดกนั่นเลย
อาทิปตปดีโอเรกามีนากว่า อ๋อ
โอ้
อ๋อ
โห
อ๋ออ๋อ อ๋อ กูไปลงยูทูบไม่ได้กูไปลงยูทูบไม่ได้โอ้ กูตัดจบไหม
เกิดเป็นคนอีสานเลือดของคนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอย